กิจกรรมวันครู ซึ่งกำหนดเอาไว้ชัดเจนว่าวันที่ สิบหก ของทุกปีนั้นจะเป็นวันครู ในทำนองเดียวกันนี้นะครับทาง กระทรวงศึกษาธิการท่านรัฐมนตรีเองนะครับก็มีความห่วงใย ในการที่เราจะให้คุณครูนั้นมาร่วมงานกันในแบบออนไซต์ ที่ห้องประชุมแล้วก็จัดพิธีบูรพาจารย์หรือมอบเกียรติบัตรต่างๆ ก็ขอว่าแนวทางที่จะจัดนั้นนะรูปแบบงานวันครูจะเป็นรูปแบบออนไลน์นะครับแทนการมาออนไซต์ อันนี้คืองานวันครู ส่วนกิจกรรมที่ทาง พื้นที่นะครับ ได้มีการจัดกิจกรรมอื่น ก็ขอให้ทางพื้นที่นะครับได้ประสานกับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด ว่าจะทำกิจกรรมอื่นได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับเพื่อลดอาการแออัดและลดการติดเชื้อต่างๆอันนี้ก็ ผมสรุปเป็นแนวทางกว้างๆนะครับซึ่งเรา ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แต่ละแห่งอาจจะมีความแตกต่างกันแต่ในเชิงหลักการเนี่ยนะครับในส่วนกลางในวันครูเนี่ย จะเป็นการจัดแบบ ออนไลน์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดนะครับก็ขอให้ทางคณะกรรมการจัดงานวันครู ได้ประสานกับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัด ได้ประสานการดำเนินงานในกิจกรรมว่าทำได้แค่ไหนอย่างไรและมีมาตรการในการที่จะไปควบคุมดูแลการแพร่ระบาด ได้อย่างไร อันนี้ก็ก็ขอเรียนว่าเราเน้นความปลอดภัย นะครับและการป้องกันการแพร่ระบาดหรือการขยายตัวของเชื้อไวรัสเป็นหลักสำคัญ เพื่อในระยะยาวเนี้ยเราจะได้มีการ จัดการเรียนการสอนนะครับการจัดการเรียนรู้ รวมไปถึงการใช้ชีวิตของพวกเราตลอดจนผู้ปกครองพี่น้องประชาชนได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างปกติสุขให้ได้เร็วที่สุดอันนี้ก็คือ สิ่งที่ออกมาตรการในระยะ เบื้องต้น ซึ่งผมคิดว่ามาตรการนี้อาจจะอยู่ในประมาณสักเวลา สิบสี่ วันคงประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่ง ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็คงจะประเมินไปถึงสิ้นเดือนมกราคม อันนี้ก็ก็นำเรียนเป็นความห่วงใยและก็เป็นข้อปฏิบัติที่ พวกเราจะต้องดำเนินการร่วมกัน